สวัสดีค่ะ เช้านี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉัน Sresuda นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับทีวีในระบบดิจิตอลค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานนะคะ คนไทยก็จะได้มีประสบการณ์ใหม่จากการรับชมโทรทัศน์ในรูปแบบดิจิตอลค่ะ สำหรับคนที่ชมโทรทัศน์ผ่านเคเบิลทีวีบางเจ้าที่ให้บริการอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยนะคะกับวิธีการรับชม Tv Digital ค่ะ อย่างเช่นเมื่อเวลาคุณเปิดทีวีขึ้นมา จะพบว่ามีเมนูเพื่อที่จะทำให้คุณเข้าไปชมโปรแกรมต่างๆได้ ก็มีอยู่หลายช่องให้ชมรายการหลากหลายด้วยกันนะคะ สามารถบันทึกรายการโปรดที่เราไม่ได้ชมสดๆ เอาไว้ชมย้อนหลังได้เป็นต้นค่ะแต่ Tv Digital ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นทำได้มากกว่าที่บอกไปนะคะ คือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะชมภาพผ่านหน้าจอที่คมชัดกว่าเดิม มีผังรายการแสดงบนหน้าจอ และยังสามารถตอบโต้กันผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ได้ เหมือนกับที่เราดูผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ และยังมีการทำธุรกรรมผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ได้อีกด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นเวลาคุณชมโทรทัศน์เนี่ยอาจจะสามารถสั่งซื้อสินค้าระหว่างที่เราชมโทรทัศน์ได้ด้วยค่ะ สิ่งที่จะทำให้เกิดบริการ Tv Digital นั้นก็มีหลายส่วนนะคะสำหรับผู้ให้บริการอย่างเช่นสถานีโทรทัศน์ทุกช่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปให้บริการในระบบดิจิตอลหมดนะคะ
คือเรามีแผนที่จะลองในหัวเมืองใหญ่
โอเค
ลองในหัวเมืองใหญ่ แล้วก็ลอง เอ่อ ลองในกรุงเทพมหานครเป็นเฟสแรก แล้วก็ลองในหัวเมืองใหญ่ อย่างเช่นเชียงใหม่ ขอนแก่น โคราช ภูเก็ต หรืออะไรก็แล้วแต่
แล้ววิธีการดูอะคะคือคนดูจะต่างจากการดูทีวีช่องเก้าปกติยังไง
แน่นอน คือต้องมีกล่อง
แล้วคอนเทนต์บนนั้นมันจะ interact
คอน คอนเทนต์เนี่ยเราคงจะในหลักการของช่องเก้าเนี่ยนะ ก็คงจะต้อง interactive คงเป็นเฟสต่อมานะ
ค่ะอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะทำให้โทรทัศน์ปกติของคุณเนี่ยเป็นโทรทัศน์ที่รับชมสัญญาณดิจิตอลได้ ก็ติดตั้งเครื่องแปลงสัญญาณแบบนี้นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Set Top Box ค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าหน้าที่กันนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทีวีของคุณเป็น Tv Digital ได้ยังไงค่ะเชิญสาธิตเลยค่ะ
ครับผมก็เพียงแค่มีทีวีนะครับที่เป็นรุ่นเก่าอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกล่อง Set Top Box เราก็สามารถรับชม Tv Digital ได้แล้วครับ
มีข้อจำกัดไหมคะว่าจะเป็นทีวีรุ่นไหนได้บ้าง
อ๋อไม่จำกัดเลยครับอย่างเห็นว่าตัวนี้เป็นจอ ซี อาร์ ที รุ่นเก่าก็ยังสามารถรับชม Tv Digital ได้เลยครับ
นะคะส่วนการจะเปลี่ยนผ่านจากทีวีระบบธรรมดาเป็นระบบดิจิตอลนั้นจะใช้เวลานานแค่ไหนติดตามช่วงเราดีๆนะคะแล้วเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันทุกๆสัปดาห์ค่ะช่วงนี้มีข่าวไอทีจากน้องแปมนะคะไปติดตามข่าวไอทีกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปม Preeyapam ทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Twitter จับมือ
Presenting Amex Sync on Twitter,
American Express เปิดให้สมาชิกบัตร
where you can get products, offers, and more with your synced American Express card by tweeting special hashtags.
เครดิตเชื่อมกับ บัญชี Twitter ของตนเอง แล้วสั่งซื้อ สินค้าราคาพิเศษได้แค่ด้วยการท วิตติดแท็กที่กำหนด
Here's how it works. Sync your eligible American Express card with Twitter
แหม อะไรจะ ขยันพัฒนาวิธีดูดเงิน กันขนาดนี้
at sync dot american express dot com slash Twitter.
คะ เริ่มแล้วมหกรรมถามตรงว่าที่ผู้ว่ากทมสดๆ ผ่าน Google Hangout ครั้งแรกในประเทศไทย จัดโดยอสมท ให้คุณ Hangout มาฝากปัญหาคาใจคนกรุงกับเจ้าตัวบ่ายสี่โมงครึ่งทุกวัน ได้ร่วมถามมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ ดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 dot mcot dot net slash b k k vote ค่ะ
ค่ะติดตามข่าวไอทีในช่วงพาเหรดไอทีเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปต่อกันที่ช่วงของ ไอทีเด็ดนะคะวันนี้จะมีอะไรไปชมพร้อมๆกันค่ะส่วนเช้านี้ดิฉัน Sresuda วินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าอยากรู้เรตติ้งผู้สมัครผู้ว่ากทมบนออนไลน์เว็บ ZocialEye.com ตรวจวัดให้แบบเรียลไทม์จากทั้ง Facebook Twitter เว็บบอร์ด Instagram ใครได้รับความนิยม ใครถูกชม ใครถูกติ มีบอกหมด